นิวข่าวค่ำกลับมาติดตามแหล่งข่าวเล่ามากับพี่เป๊ปซี่นะคะแต่ว่าวันนี้พี่เป๊ปซี่ติดภารกิจก็เลยจะมาร่วมรายการกับเราผ่านทางการพูดคุยทางโทรศัพท์ค่ะสวัสดีพี่เป๊ปซี่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เป๊ปซี่คะวันนี้ก็นับดูแล้วเนี่ย66 วันแล้วนะคะที่ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ได้มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศอะค่ะ
ครับแต่ว่าวันนี้มันก็มีตัวเลขที่ น่าสนใจหลายตัวนะครับแล้วก็
ค่ะ
ใน เอเชียเองก็มีตัวเลขการติดเชื้อที่ต้องบอกว่าทำลาย สถิติที่มีก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของตัวเลขติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยนะครับ วันนี้สิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนนี่ก็ใกล้ จะเกิดขึ้นนะครับเพราะตอนนี้วันนี้เนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่
ค่ะ
290,133 ก่อนหน้านั้นก็อยู่ที่
อืม
270,000 นะครับ แล้วก็ในขณะที่การติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยยังรุนแรงต่อเนื่องเนี่ยครับความเป็นไปได้ที่จะทะลุถึง 300,000 เนี่ยนะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้คุณหมอธีระวรธนารัตน์เนี่ย ท่านก็ ยังพูดถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันนี้นะครับอยู่ที่ 200,000 กว่าซึ่ง 4 วันเนี่ยมันก็จะทะลุ1 ล้านนะครับ
ล้านค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลกวันนี้ก็ขยับไปที่ 17,100,000 นะครับ
อืม
ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตสะสมนั้นอยู่ที่ 670,000 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ตอนนี้ตัวเลขก็ลงมาเหลืออยู่ที่
ค่ะ
4.8 นะครับก็ลงมาต่อเนื่องนะครับหมายถึงว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยก่อนหน้านี้ที่เรารายงานตลอดจะอยู่ที่ร้อยละ 5.6 5.5 นะครับแล้วตอนนี้ก็ลงมาเรื่อยๆขณะที่ตัวเลข ผู้ติดเชื้อทั่วโลกนี่ บราซิลวันนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
โอ
ค่
อยู่ที่
้
ะ
70,869 ขณะที่สหรัฐอเมริกานั้น
ค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายวันนะครับอยู่ที่ 66,000 มาอันดับ2ครับ แล้วก็อันดับ3นั่นก็เป็นอินเดียครับ 52,000 อันดับ4แอฟริกา 11,000 ครับอันดับ 5เป็นเม็กซิโกครับ
ค่ะ
ในส่วนของผู้เสียชีวิตสะสมนั้นสหรัฐอเมริกา ขยับอยู่ที่ 153,000 นะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิตสูงสุดวันนี้มาอยู่ที่บราซิลครับคือวันนี้นี่บราซิลทั้งผู้ติดเชื้อมากสุด
แล้วผู้เสียชีวิตด้วยเลย
แล้วก็เสียชีวิตมากสุดนะครับ
อืม
ซึ่งบราซิลวันนี้ก็อยู่ที่ 1,554 นะครับอันดับ2ก็เป็นสหรัฐอเมริกา 1,400 อันดับ3ก็เป็นเม็กซิโกนะครับ854 อันดับ4อินเดียครับอันดับ5เป็นแอฟริกาใต้
ค่ะ
แล้วก็สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาวันนี้ก็มีรายงานนะครับว่า ประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาครับแนนซี่เปโลซีเนี่ยครับซึ่งท่านก็เป็นจากพรรคเดโมแครตนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ออกมาให้ข่าวนะครับแล้วก็บอกว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกา ก็มีการออกคำสั่งให้ ผู้ร่วมประชุมทั้งหมดเนี่ยครับจะต้องสวมใส่หน้ากากซึ่งก็ไม่เคยออกคำสั่งลักษณะนี้มาก่อนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่สะท้อนให้เห็นได้ว่าสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาการติดเชื้อนั้นอยู่ทุกแห่งนะครับแล้วก็ทาง ประธาน สภาผู้แทนราษฎรเองก็กำชับในเรื่องนี้แล้วก็บอกครับว่าหาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคองเกรสคนใดไม่ใส่เนี่ยนะครับก็จะให้เจ้าหน้าที่เชิญออกนอกห้องเพราะถือว่าเป็นการละเมิด
ค่ะ
กฎระเบียบในเรื่องของการ รักษาความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ในภูมิภาคนะครับฮ่องกง วันนี้การติดเชื้อครับก็ตัวเลขนี่ต้องบอกว่า สูงที่สุดตั้งแต่มีการติดเชื้อมานะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้การติดเชื้อของฮ่องกงนั้นอยู่ที่150นะครับตัวเลขนั้นสูงที่สุดนับตั้งแต่มีมานะครับโดยตั้งแต่ช่วง22กรกฎาคมมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าตัวเลขจากเลข3หลักขึ้นมาต่อเนื่องครับ112 118 123 133 128นะครับวันที่26แล้ววันที่27กรกฎาคมครับขึ้นไป145
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าน่าจะขึ้นสูงสุดนะครับแต่28ลงมาที่106 29เมื่อวานนี้อยู่ที่118แล้ววันนี้ขยับขึ้นไปที่150ก็ถือว่าเป็นการทำลายสถิติที่มีก่อนหน้านี้ครับสถานการณ์ในฮ่องกงนั้นต้องบอกว่ายังน่าเป็นห่วงมากแล้วก็แคลรี่ลัมครับผู้บริหารสูงสุดนั้นในต้นสัปดาห์หน้าคาดว่าจะมีการประชุมของผู้เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็น่าจะมีการ
อืม
อาจจะพิจารณาเลื่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของฮ่องกงที่กำหนดไว้ในเดือนกันยายนเนี่ยนะครับน่าจะเลื่อนออกไปเป็นปีหน้าเพราะว่าสถานการณ์การติดเชื้อนั้นยังรุนแรงครับแล้วก็คำสั่งห้าม รับประทานอาหารในร้านอาหารนะครับก็ยังถือปฏิบัติอยู่อีก1สัปดาห์รวมถึงการห้าม
ค่ะ
ไม่ให้
ออกนอกบ้าน2 คนนะคะเกิน2 คนอืม
พบ ใช่ครับแล้วก็ ครับ ไปดูโตเกียวหน่อยนะครับสถานการณ์ที่กรุงโตเกียวนั้นวันนี้มีผู้ติดเชื้อก็ทำลายสถิติเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
เป็นการระบาดระลอกที่2นะครับแต่ว่าผู้ติดเชื้อในฮ่องกงนั้นวันนี้ขยับไปที่367ครับ
ค่ะ
ค่ะ
1สัปดาห์ก่อนหน้านั้นขึ้นมาถึง365นะครับแล้วก็วันนี้ขยับเพิ่มขึ้นมาอีก2ที่ แล้วก็วันนี้ก็ทางด้านผู้ว่าการกรุงโตเกียวนั้นก็ได้ออกมาเรียกร้องเช่นกันครับว่า ให้ประชาชนเนี่ยไม่เดินทางออกนอกบ้านนะครับเพราะว่าในญี่ปุ่นนั้นการควบคุมจะเป็นลักษณะของการร้องขอความร่วมมือนะครับจะไม่มีมาตรการลงโทษหรือการปรับถ้าไม่ใส่หน้ากากแต่ว่าที่ญี่ปุ่นนั้นจะเป็นการร้องขอความร่วมมือจากประชาชน ในกรุงโตเกียวนะครับซึ่งขณะนี้สถานการณ์ของญี่ปุ่นนั้นตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 33,000 นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตแล้วพันกว่าราย ขณะที่ในกรุงโตเกียวนั้น ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 12,000 ครับแล้วก็ เป็นสถานการณ์ที่ทาง นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเองก็แสดงความกังวลครับแล้วก็คาดว่าในสัปดาห์หน้าหากตัวเลขการติดเชื้อ ยังรุนแรงอย่างนี้ทางรัฐบาลก็อาจจะมีมาตรการเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ในส่วนของรัฐวิกตอเรียนะครับที่เราเกาะติดมาตลอดครับวิกตอเรียนั้นประเทศออสเตรเลียวันนี้รัฐวิกตอเรียนั้นมีผู้ติดเชื้อทะลุถึง723รายครับ
โอ้โฮน่ากลัวมาก
ค่ะ
ถือว่าสูงที่สุดเลยนะครับจากกราฟิกนะครับถ้าดูจาก
นะคะ
ที่เห็นเนี่ยครับเราจะเห็นฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับเป็นตัวเลขการระบาดในระลอกที่1ซึ่งการระบาดในระลอกที่1นั้นตัวเลขผู้ติดเชื้อวันที่28มีนาสูงที่สุดครับอยู่ที่111
ค่ะ อืม
ค่ะ
แต่ว่าระลอกที่2นั้นเริ่มต้นในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับจากต้นเดือนกรกฎาคมมาถึงวันนี้เนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อขึ้น3หลักนะครับ แล้วก็จากกราฟิกที่เห็นนะครับตัวเลขตั้งแต่วันที่21กรกฎาคมมาก็อยู่ที่374นะครับมา484ครับวันที่22ไป403ไป300นะครับ357วันที่25 26กรกฎาคมไป459ครับแล้วเมื่อวานนี้29กรกฎาคมก็ลงไปที่295แต่วันนี้
โอ้โฮ
ขยับมาที่
700
723ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สถานการณ์ในออสเตรเลียนั้นมีการประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์นะครับมาตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมนี่ก็เข้าสัปดาห์ที่3ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าหลังประกาศใช้สถานการณ์ล็อกดาวน์นั้นห้ามคนออกนอกบ้านนะครับ แล้วก็มีการใช้มาตรการ social distancing ที่เข้มข้นเนี่ยการติดเชื้อก็ยังรุนแรงอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีของประเทศออสเตรเลียนะครับสกอตต์บอริสันเนี่ยก็แสดงความกังวลวันนี้ให้สัมภาษณ์สื่อออสเตรเลียก็บอกว่า ตัวเลขการติดเชื้อ ยังน่าเป็นห่วงมากนะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ยรัฐบาลอาจจะต้องพิจารณาถึงมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับเพราะว่าหากนับจากนี้ไปการติดเชื้อยังไม่ลงเนี่ยนะครับมาตรการที่เข้มข้นขึ้นก็ เป็นเรื่องที่รัฐบาลอาจจะต้อง ดำเนินการนะครับอาจจะในส่วนของ รัฐวิกตอเรียแล้วก็รัฐนิวเซาท์เวลส์เพราะว่าที่นิวเซาท์เวลส์นั้นก็ เป็นรัฐที่เมืองหลวงซิดนีย์อยู่นะครับแล้วก็อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ติดกับรัฐวิกตอเรีย
ใช
อืม
่
ไปกลับไปดูที่เวียดนามหน่อยนะครับสถานการณ์ในฮานอยกรุงฮานอยและก็ดานังนี่เรื่องนี้อยากจะเอามาเล่าครับเพราะว่ามันจะได้สะท้อนบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเวียดนามนะครับที่ไม่พบผู้ติดเชื้อมา3
ค่ะ
เดือนกว่าครับแล้วก็มาพบผู้ติดเชื้อเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ดานังนะครับ
ค่ะ ดานังค่ะ
และจากดานังนั้นก็มาที่ฮานอยแล้วนายกรัฐมนตรีของเวียดนามเองก็ได้ประกาศมาตรการเข้มข้นเลยครับเพราะว่าการระบาดครั้งนี้ถือว่าผิดความคาดหมายมากเพราะว่า ทางเวียดนามเองก็ยังใช้มาตรการล็อกดาวน์อยู่นะครับแต่ว่าเมื่อมาติดเชื้อลักษณะนี้ขึ้นเนี่ยก็เป็นข้อเตือนใจนะครับสำหรับประเทศไทย ที่ไม่พบผู้ติดเชื้อมานี่เข้าวันที่เท่าไหร่แล้วครับ66เนี่ย
ใช่ค่ะ 66 วันค่ะ
66ค่ะ
แล้วก็ทางหมอนะครับอาจารย์หมอทั้งหลายก็ออกมาพูดเรื่องนี้ตลอดรวมถึงหมอธีระเนี่ยท่านก็กังวลแล้วก็เตือนตลอดเวลาในเรื่องของ เปิดท่องเที่ยวที่เรียกว่า Travel Bubble นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
การจับคู่ประเทศที่ มีการติดเชื้อน้อยแล้วเปิดให้มีการท่องเที่ยวนั้นดูแล้วสถานการณ์ในเรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าประเทศที่เราจะไปจับคู่ร่วมก่อนหน้านี้นะครับหลายประเทศก็มีการติดเชื้อที่รุนแรงมากในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะแสดงว่า
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังต้องการ์ดไม่ตกครับคุณนุ่นครับ
ค่ะ แสดงว่าระลอก2นี่น่ากังวลมากเลยใช่ไหมคะเพราะว่าดูจากตัวอย่างตัวเลขที่พี่เป๊ปซี่นำมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงโตเกียวหรือว่าวิกตอเรียของทางออสเตรเลียค่ะ
ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับก็คือของวิกตอเรียเนี่ยนายกรัฐมนตรีของรัฐวิกตอเรียเองนะครับก็แดเนียล แอนดรูเนี่ยครับก็พูดเหมือนกันทุกประเทศนะครับรวมถึงญี่ปุ่นแล้วก็ฮ่องกงก็คือมีลักษณะของอาการการ์ดตก ก็คือหลังจากที่ไม่พบผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ยนะครับคนในประเทศก็ไม่ได้ระมัดระวังไม่ได้ใส่หน้ากากไปไหนก็ไม่ใส่
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้รักษาความสะอาดไม่ได้เว้นระยะห่างตรงนี้ครับมันก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มาระบาดระลอกสองซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับแล้วหมอประสิทธิ์ที่ตูนหมอประสิทธิ์เนี่ยนะครับที่ท่านเป็นคณบดีแพทยศาสตร์ศิริราชแล้วก็หมอหลายคนที่เราเห็นนะครับก็ยังโพสต์
ค่ะ
Facebook แล้วก็กล่าวเตือนในเรื่องนี้ตลอดเพราะฉะนั้นห้ามการ์ดตกเด็ดขาดครับคุณรุ่นครับ
ค่ะ
อืม
ชัดเจนนะคะทีนี้เราขยับจากเรื่องของโควิด -19 วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจค่ะพี่เป๊ปซี่ท่านนายกให้สัมภาษณ์หลังประชุมกตร.เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่ามีการพูดถึงการตั้งกองบัญชาการในลักษณะที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นปอท.เนี่ยมันไม่สอดคล้องยุคสมัยมันเปลี่ยนไปก็เลยจะกลายเป็นกองบัญชาการที่ดูแลเรื่องของโซเชียลมีเดียด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับก็เป็นไปตามที่เราเคยรายงานก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้สัมภาษณ์ ท่านรัฐมนตรีดีนะครับคุณพุทธิพงศ์ปุณกันเนี่ยท่านก็บอกว่าได้หารือเรื่องนี้กับรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรนะครับวงษ์สุวรรณเนี่ยในเรื่องนี้ซึ่งท่านก็ไฟเขียวเห็นด้วยแล้วก็ให้มีการปรับในส่วนของกองบังคับการปอทนะครับป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยซึ่งเป็นระดับกองบังคับการผู้บังคับหน่วยก็จะเป็นพลตำรวจตรีนะครับวันนี้ครม.เนี่ยครับไฟเขียวตั้งหน่วยบัญชาการ
ค่ะ
กองบัญชาการที่ว่านี่นะครับซึ่งผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็จะเป็นพลตำรวจโทแล้วก็ขอบเขตความรับผิดชอบรวมถึงกำลังพลเนี่ยจะมีมากขึ้นเพราะที่ผ่านมานั้นคุณพุทธิพงศ์ท่านก็จะชี้แจงตลอดนะครับว่าปัญหาการโซเชียลมีเดียแล้วก็
ค่ะ
Facebook ออนไลน์ fake news ทั้งหลายเนี่ยนะครับมีการประสานกับปอท.ตลอดแต่ว่าการดำเนินการเนี่ยนะครับมีปัญหาในเรื่องของกำลังพลในการทำงานเพราะนั้นเราก็ยังเห็นนะครับว่าในโซเชียลมีเดีย Facebook อวตารเนี่ยก็ยังมีการละเมิดยังมีการจับจ้วงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็น่าจะเป็นก้าวแรกครับที่รัฐมนตรีพุทธิพงศ์ก็มั่นใจครับว่าหลังจากตั้งเป็นกองบัญชาการแล้วเนี่ยเพิ่มกำลังขึ้นมาเป็น 2,000 นายเนี่ยนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่รวมถึงการบูรณาการในการทำงานกับทางกระทรวงดีเนี่ยครับน่าจะ ทำได้มากขึ้นครับนุ่นครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็นึกไปถึงกลุ่มม็อบเยาวชนปลดแอกนะคะรวมไปถึงกลุ่มอาชีวะช่วยชาติที่วันนี้เขาก็มีการชุมนุมกันด้วยค่ะพี่เป๊ปซี่ค่ะ
อืมค่ะ
ครับใช่ครับก็การเคลื่อนไหวของ ทางกลุ่มอาชีวะนี่ต้องบอกว่า เป็นการแสดงถึงความไม่สบายใจนะครับเพราะก่อนหน้านี้มันมีกลุ่มของสนทใช่ไหมครับแล้วก็กลุ่มเยาวชนปลดแอกเนี่ยครับแล้วการเคลื่อนไหวของเยาวชนเหล่านี้เนี่ยก็ถูกอาจ
ค่ะ ปลดแอกค่ะ
จะพูดได้ไหมครับว่ามันมีการแทรกแซงจากภายนอกหรือว่าเป็นในกลุ่มของสนทที่ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้เองก็คือมีการถือป้ายในลักษณะของการจาบจ้วงหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับรวมถึงการโพสต์
ค่ะ
fake news เนี่ยซึ่งการที่อาชีวะ ออกมาวันนี้นี่เห็นว่าก็มีการออกแถลงการณ์ใช่ไหมครับแล้วก็มีการชี้แจงในเรื่องนี้ถึงสาเหตุที่ออกมาเพราะว่าเยาวชนกู้ชาติแล้วก็สนทเนี่ยมีการก้าวล่วงสถาบัน แล้วก็มีการเรียกร้องให้ยุติการเคลื่อนไหวในลักษณะอย่างนี้เพราะว่าทางสนทกับเยาวชนปลดแอกก็เหมือนกับมีการออกมาให้ข่าวว่าไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มของตนเองนะครับก็ต้องติดตามดูครับในเรื่องนี้ในสัปดาห์ปลายสัปดาห์นี้เนี่ยหรือเป็นสัปดาห์หน้าทางสนทกับเยาวชนปลดแอกเคยบอกว่าจะให้เวลารัฐบาล2
ค่ะ
อาทิตย์นะครับหลังจากที่เงื่อนไขไป3ข้อ
ค่ะ
ว่าเมื่อกลับมาเคลื่อนไหวใหม่แล้วเนี่ยยังจะมีการเคลื่อนไหวในลักษณะของการหมิ่นสถาบันหรือไม่อันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูนะครับอันนั้น
ค่ะวันนี้สอบถามนายกด้วยนะคะมีการให้สัมภาษณ์ในเรื่องของนายบอสกระทิงแดงท่านนายกบอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะ
ครับก็ประเด็นนี้วันนี้ก็ยังเป็นข่าวใน
ค่ะ
สื่อของบ้านเรานะครับเพราะว่าทุกคนก็ให้ความสำคัญในกรณีที่ไม่ได้มีการฟ้องนะครับวันนี้ผมได้สัมภาษณ์ ดร.ณัฐพรโตประยูรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นอดีตที่ปรึกษากฎหมายของ ผู้ตรวจการแผ่นดิน วันนี้เนี่ยคุณณัฐพรเนี่ยนะครับก็มาพูดถึงในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับและยังแสดงความมั่นใจครับว่าเรื่องนี้ หลังจากที่คณะทำงานของพลเอกประยุทธ์ตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเชื่อว่าน่าจะมีการรื้อฟื้นคดีนี้เรื่องมานะครับ
ค่ะ
โดยทางดร.ณัฐพรนั้นได้พูดถึงมาตรา 3ในรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่ารัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ตามกฎหมายนะครับและหลักนิติธรรม และท่านยังอ้างในมาตรา 5 ด้วยนะครับบอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ การกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญต่อบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับมิได้ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดร.ณัฐพรเห็นว่านะครับ กรณีที่อัยการสูงสุดเนี่ยนะครับมีคำสั่งไม่ฟ้องศาลเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้สิ้นสุดแล้วเนี่ยนะครับดร.ณัฐพรก็มีความเห็นที่แตกต่างนะครับ
ค่ะ
โดยดร.ณัฐพรนั้นก็มองครับว่าการที่อัยการสูงสุดนั้นมีคำสั่งอย่างนี้โดยรับฟังความเห็นของพยานบุคคล2ปากนะครับที่มาในช่วงหลังเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างผิดปกติอย่างมากนะครับ ในเรื่องนี้ ผมได้สัมภาษณ์อาจารย์ณัฐพรเนี่ยท่านก็บอกว่าคำสั่งของท่านรองอัยการสูงสุดชอบหรือไม่เนี่ย พิจารณาได้จากพยานบุคคล2ปากนั้นมีที่มาชอบหรือไม่ พนักงานสอบสวนมีหน้าที่ต้องสอบสวนให้ได้ข้อเท็จจริงนะครับและต้องพิจารณาถึงความน่าเชื่อถือของพยาน ท่านอัยการก็มีหน้าที่ต้องพิจารณากลั่นกรองอย่างละเอียดว่าพยานบุคคลสองปากนี้มีความน่าเชื่อถืออย่างไร จะหักล้างพยานหลักฐานเดิมที่อัยการเนี่ยนะครับสั่งฟ้องได้หรือไม่ โดยเฉพาะประเด็นที่มาของพยานบุคคล ที่เกิดจากฝ่ายผู้ต้องหานำมาเนี่ยนะครับความน่าเชื่อถือจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบซึ่งประเด็นนี้นะครับดร.ณัฐพรเนี่ยได้พูดถึงความเห็นของพยานสองปากสุดท้ายครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพลอากาศโทจักริดถนอมกมลบุตรครับท่านเป็นเตรียมทหารรุ่น13เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ออกมาเป็นพยานชี้แจงในเรื่องนี้โดยบอกว่าขับรถตามหลังมอเตอร์ไซค์ที่ดาบตรีวิเชียรขับเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบอกว่าดาบตรีวิเชียรเนี่ยขับมาด้วยความเร็ว 20-30 กิโลเมตรในขณะที่บอกว่าบอสเนี่ยนะครับขับรถมาด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรแล้วก็ไปตัดหน้าดาบตรีวิเชียรก็ไปตัดหน้าของบอสก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตซึ่งความเห็นของพลอากาศโทจักริดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นความเห็นที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับพยานที่มีก่อนหน้านี้รวมถึงความเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อว่าบอสเนี่ยขับรถด้วยความเร็วมากกว่า 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็นำไปสู่ทำให้เกิดการสูญเสียเสียชีวิตขึ้นเนี่ยนะครับประเด็นนี้ครับดร.นพพรยังพูดด้วยนะครับว่าในคดีเรื่องนี้ทั้งเจ้าพนักงานตำรวจและเจ้าพนักงานอัยการเนี่ยมิได้กระทำการเป็นไปตามบทบัญญัติกฎหมายผลของคำสั่งจึงใช้บังคับมิได้นะครับและเห็นว่าการที่คณะกรรมการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ค่ะ
แถลงข่าวว่าคดีสิ้นสุดแล้วจึงไม่ถูกต้อง
อืม
เจ้าพนักงานตำรวจและเจ้าพนักงานอัยการยังมีอำนาจและหน้าที่นำคดีฟ้องศาลได้ตามคำวินิจฉัยของอัยการเดิม
โอ
อันนี้ก็เป็นมุมมองของดร.ณัฐพรนะครับซึ่งท่านก็ยังเชื่อนะครับว่า
้
คณะทำงานที่ พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีตั้งมานะครับที่มีอาจารย์วิชาเนี่ยเป็นประธานเนี่ยน่าจะมีการพิจารณาในเรื่องนี้เพราะว่าการที่อัยการสูงสุดเนี่ยครับรองอัยการสูงสุด
ค่ะ
ให้ความสำคัญกับพยานสองปากสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องที่สร้างความแปลกใจมากครับว่าพยานสองปากสุดท้ายนี่ สามารถมาหักล้างพยานก่อนหน้านี้ได้อย่างไรเพราะว่า
อืม
อาจารย์ณัฐพรเขาก็มองว่าพยานสองปากสุดท้ายเนี่ยเป็นพยานที่ฝ่ายจำเลยเนี่ยนะครับอ้างมา
ค่ะ
แล้วเมื่ออ้างมาลักษณะนี้เนี่ยความน่าเชื่อถือเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาหรือไม่นะครับพยานอีกปากหนึ่งครับ ชื่อนะครับจารุชาติมาศทอง
ค่ะ
อืม
คนนี้ก็เป็นคนอำเภอเมืองพานนะครับจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าวันนี้เนี่ยก็เพิ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ที่เชียงใหม่
อุบัติเหตุ ค่ะ
อันนี้ก็เลยยิ่งเป็นประเด็นที่ทำให้ผู้คนที่สนใจติดตามเรื่องนี้ก็เกิดความสงสัยนะครับว่าเอ๊ะมัน
ค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้นี่มันเป็นเรื่องอุบัติเหตุหรือมันมีอะไรลึกลับซับซ้อนกว่านั้นหรือไม่แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทั้งหมดนี้ก็ยังต้องรอผลการสอบสวนจากคณะทำงานที่จากทางอัยการสูงสุดตั้งขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเช่นเดียวกันก็มีการสอบสวนในเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นที่นำไปสู่การที่รองอัยการสูงสุดท่านหนึ่งเนี่ยครับมีคำวินิจฉัยไม่ส่งฟ้องศาลเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่เกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นมาแล้วก็เป็นประเด็นที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เองก็แสดงความกังวลในเรื่องนี้วันนี้ท่านก็บอกนะครับว่าให้รอจนกว่าที่คณะทำงานชุดนี้จะมี
ค่ะ
ความเห็นสรุปออกมาซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมด30วันนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับดร.ณัฐพรบอกว่าการรื้อฟื้นคดีเนี่ย ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับที่มีคนตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ว่ามันจะต้องมีหลักฐานใหม่นะครับซึ่งประเด็นนี้ก็ถือว่าน่าจะตกไปเพราะว่าหลักฐานใหม่ที่เป็นผลจากการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็พบสารแปลกปลอมในร่างกายของทาง
บอสค่ะ
บอสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องนี้ก็อยู่ในสำนวนสอบสวนแต่ว่าเจ้าพนักงานเนี่ยไม่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นตั้งเป็นประเด็นข้อหาเนี่ยครับก็เลย
ข้อหา ค่ะ
นำมาสู่ที่ไม่มีการฟ้องยกไปสู่การฟ้องของทางอัยการสูงสุดคงต้องติดตามต่อแล้วครับเรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆแล้วก็ประเด็นของดร.ณัฐพรนั้นผมว่าก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเช่นกันนะครับว่าสามารถที่จะ ฟ้องเรื่องนี้ได้ใหม่นะครับถ้าคณะทำงานของนายกรัฐมนตรีเห็นว่าการทำงานของอัยการสูงสุดเนี่ยครับ เรื่องนี้เนี่ยขัดกับหลักนิติธรรมนิติของด้านกฎหมายเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
พี่เป๊ปซี่คะในส่วนของอำนาจของคณะกรรมการชุดที่ท่านนายกตั้งขึ้นมาเนี่ยลักษณะเหมือนกับเป็นการให้ข้อเสนอแนะแนวทางอย่างนี้จะมีหวังไหมคะว่าจะพลิกเปลี่ยนอะไรได้อะค่ะ
เพราะว่าในส่วนของอาจารย์วิชานี่ผมว่าท่านก็เป็น ผู้ใหญ่แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่ได้รับการยอมรับในสังคมอย่างมากนะครับ
ค่ะ
และหลังจากที่มีข่าวออกมาว่านายกตั้งท่านเป็นประธานพิจารณาในเรื่องนี้ผมว่าสังคมก็มีความคาดหวังในเรื่องนี้ครับ การพิจารณาของคณะทำงานชุดนี้คงไม่สรุปในส่วนของว่าเกิดความผิดพลาดอะไรอย่างไรน่าจะมีผลตามมาอย่างในสิ่งที่ดร.ณัฐพรเนี่ยนะครับตั้งความคาดหวังไว้เหมือนกันนะครับว่าในประเด็นนี้เนี่ยถ้าคณะทำงานสรุปออกมาว่าการทำงานของรองอัยการสูงสุดเนี่ยเป็นการ ไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นรับฟังความเห็นของพยาน
ค่ะ
ที่เสนอโดยจำเลยซึ่งไม่น่ามีน้ำหนักรับฟังได้เลยแต่ว่ากลับไปรับฟังตรงนั้น
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องติดตามครับว่าอาจารย์วิชานั้นจะสรุปอย่างไรมีเวลา30วันแล้วตรงนี้จะนำไปสู่ในสิ่งที่สังคมคาดหวังไหมครับว่าจะนำไปสู่การปฏิรูปในเรื่องของทางตำรวจนะครับรวมถึงการปฏิรูปในส่วนของอัยการสูงสุดซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นองค์กรอิสระนะครับไม่ได้ขึ้นกับหน่วยงานใดก่อนหน้านี้ อัยการนี่ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็แยกเป็นองค์กรอิสระแต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นจากการที่รองอัยการท่านหนึ่งไม่ฟ้องกรณีของโอ๊คพานทองแท้นะครับในเรื่องของการ
ค่ะ
ค่ะ
ฟอกเงินแล้วก็รองอัยการคนเดียวกันนั้นก็ตัดสินใจในลักษณะเดียวกันที่ไม่ส่งศาลในเรื่องของบอสเนี่ยก็ทำให้เกิดคำถามกับสังคมมากมายคงต้องติดตามดูครับว่าอาจารย์วิชาจะสรุปในเรื่องนี้อย่างไรนะครับแล้วก็จะนำไปสู่การปฏิรูปอย่างที่หลายคนคาดหวังไว้หรือไม่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะวันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นขอบคุณพี่เป๊ปซี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ